คาถาเรียกทรัพย์สวดหรือฟังคาถานี้เป็นประจำก็จะทำให้ท่านทั้งหลายมีทรัพย์สินเงินทองพ้นจากวิบากกรรมหนี้สินถ้าต้องการให้คาถานี้สำเร็จผลโปรดนั่งสมาธิสำรวมจิตระลึกถึงทรัพย์สินที่คุณอยากจะได้อยากจะมีเมื่อพลังจิตและสมาธิของท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว ว่านะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุวัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม นะชาลีติ สิมพลีจะมหาเถโร สุวัณณมามา โหชนะมามา วัตถุ วัตถา พะลาพะรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา พะวันตุเม เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ฟังคาถา เรียกทรัพย์ครบ 18 จบแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาเทมาทุกวันไม่ขาดสาย หมดภาระหนี้สินโดยเร็วด้วยเทอญ และขอให้ชีวิตครอบครัวของท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ตลอดปี และตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ